สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการถนนดวงดาว รายการที่จะพาคุณลงลึกถึงเรื่องราวชีวิตของเหล่าดวงดาราอันเจิดจรัสแห่งท้องฟ้าที่ชื่อว่าฮอลลีวูด และในวันนี้นะคะ ทางป๊อปจะพาทุกคนไปรู้จักกับมาริลีน มอนโรใน part ที่สองกันค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เข้มข้นแค่ไหน เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ชีวิตในวงการบันเทิงเต็มตัวกับบทบาทของมาริลีน มอนโร ในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ขณะที่มาริลีนอายุ ยี่สิบหก ปี เธอได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เป็นที่พูดถึงอย่างมากกับโจ ดิมักจิโอ นักเบสบอลที่เกษียณอายุแล้วของทีม นิวยอร์ก แยงกี้ส์ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงทางด้านกีฬาคนหนึ่งในยุคนั้น และพวกเขาคบหาดูใจกันถึง สอง ปีเลยทีเดียว ต่อมาในเดือนมีนาคมปีเดียวกันนั่นเอง มาริลีนได้ตกเป็นข่าวอื้อฉาวอย่างรุนแรง เมื่อเธอนั้นถูกเปิดเผยต่อสาธารณชนว่าเคยถ่ายแบบให้กับปฏิทินเปลือย ซึ่งนี่ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงอย่างมากสำหรับดาราสาวในวงการยุคนั้น ทางสตูดิโอทราบดีเกี่ยวกับรูปถ่ายดังกล่าว และมีข่าวลือหนาหูว่าเธอยังคงรับงานเป็นนางแบบเปลือยเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ส่งผลให้ทางสตูดิโอตัดสินใจร่วมกับมาริลีน มอนโรว่า เพื่อป้องกันไม่ให้อาชีพของเธอเสียหายไปมากกว่านี้ สิ่งที่ดีที่สุดคือการยอมรับกับแฟนคลับตรงๆ พร้อมเน้นย้ำว่าเธอนั้นหมดตัวจนไม่มีอันจะกิน จึงต้องทำเพื่อความอยู่รอด และอยากจะบอกว่าไอ้เจ้ากลยุทธ์นี้นี่แหละที่มันประสบความสำเร็จและทำให้เธอได้รับความเห็นอกเห็นใจจากผู้คน และยิ่งทวีคูณความน่าสนใจในการรับชมภาพยนตร์ของเธอเพิ่มมากขึ้นด้วย ส่งผลให้มาริลีนได้รับค่าตัวสูงที่สุดในฐานะนักแสดงหญิง เรียกได้ว่ายิ่งฉาว ยิ่งดัง คล้ายๆกับยุคนี้เลยว่าไหมคะ หลังจากเรื่องอื้อฉาวนี้กระพือจนดังไปทั่วประเทศ มาริลีนได้รับการนำเสนอบนหน้าปกนิตยสาร Life ในชื่อ Talk of Hollywood และคอลัมนิสต์สายซุบซิบอย่าง Hedda Hopper ได้ประกาศให้เธอเป็นราชินีชีสเค้กที่กลายเป็นภาพยนตร์ทำเงินถล่มทลายแห่งปี ภาพยนตร์สามเรื่องของมาริลีนอย่าง Clash by Night Don't Bother to Knock และ We Are Not Married ออกฉายไม่นานหลังจากเกิดข่าวฉาว นั่นเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ของสาธารณชนที่กำลังให้ความสนใจในตัวเธอ และภาพยนตร์ทั้งสามเรื่องนี้ก็ได้นำทางตัวของมาริลีนให้ได้แสดงบทบาทต่างๆมากขึ้นในวงการภาพยนตร์ เดี๋ยวเราค่อยๆไปไล่ดูภาพยนตร์ทั้งสามเรื่องที่ออกฉายในช่วงที่มีกระแสข่าวฉาวกันดูนะคะ ในเรื่อง Clash by Night เป็นภาพยนตร์ที่เธอได้รับเล่นเป็นคนงานในโรงงานบรรจุปลา และเพื่อเตรียมตัวสำหรับบทบาทนี้ มาริลีนใช้เวลาในโรงงานบรรจุปลาที่มอนเทเรย์ ความทุ่มเทของเธอส่งผลให้เธอได้รับคำวิจารณ์ในเชิงบวกสำหรับการแสดงในเรื่องนี้ The Hollywood Reporter กล่าวว่า เธอนั้นสมควรได้รับสถานะนักแสดงนำด้วยการตีความที่ยอดเยี่ยมของตัวเธอเอง ในเรื่อง Don't Bother to Knock เป็นภาพยนตร์ระทึกขวัญที่มอนโรรับบทเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่มีปัญหาทางจิต ซึ่งผู้กำกับได้ใช้บทบาทอันหนักหน่วงนี้เพื่อทดสอบความสามารถทางการแสดงของเธอ และมันส่งผลให้เธอได้รับทั้งคำชมและคำด่าทอจากนักวิจารณ์ โดยส่วนใหญ่นั้นเห็นว่าเธอไม่ได้มีประสบการณ์มากเพียงพอสำหรับบทบาทที่ยากเช่นนี้ และนิตยสาร Variety ได้ตำหนิตัวบทภาพยนตร์อย่างแรง เรียกได้ว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยซะทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นบทบาทที่ค่อนข้างจะท้าทายและหนักเกินไปสำหรับมาริลีนในตอนนั้นนั่นเองค่ะ ในเรื่อง We Are Not Married เธอแสดงประกบกับนักแสดงหนุ่มอย่าง แครี แกรนท์ โดยในเรื่องนี้เธอได้เล่นเป็นเลขานุการที่โง่ ผมบลอนด์และทำตัวติงต๊อง ที่ไม่รู้ตัวเลยว่าความเซ็กซี่ของเธอนั้นทำให้คนรอบตัวเธอเสียหาย และตัวบทบาทในฐานะผู้เข้าประกวดนางงามในเรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อนำเสนอตัวของมาริลีนในชุดว่ายน้ำสองชุดเพียงเท่านั้น เหมือนว่ากราฟความดังของเธอจะพุ่งทะยานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และมาริลีน มอนโรได้ตัดสินใจเพิ่มชื่อเสียงของตัวเองในฐานะสัญลักษณ์ทางเพศมากยิ่งขึ้น ด้วยการเข้าร่วมเดินขบวนพาเหรดเพื่อประชาสัมพันธ์ภาพยนตร์ในปีนั้น โดยเธอนั้นได้สวมชุดที่เปิดเผยเรือนร่างของตัวเองขณะแสดงเป็นแกรนด์มาร์แชลในขบวนพาเหรดมิสอเมริกา เป็นชุดเดรสเรียกได้ว่าแหวกถึงหน้าท้องกันเลยทีเดียวนะคะ ใจกล้าหน้าด้านไม่มีใครใส่แต่มาริลีนใส่ เพราะฉะนั้นเธอก็เลยกลายเป็น Talk of the Town แห่งฮอลลีวูดในยุคนั้นเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะมีทั้งคนชอบแล้วก็คนเกลียด แต่มันก็ช่วยเพิ่มชื่อเสียงและเพิ่มความดังให้กับมาริลีนได้เป็นเท่าตัว นอกจากนี้เธอยังเคยให้สัมภาษณ์กับเอิร์ล วินสัน นักเขียนคอลัมนิสต์ซุบซิบว่าปกติแล้วเนี่ย เธอจะไม่ใส่ชุดชั้นในเลย ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนก็ตาม ทำให้เมื่อถึงสิ้นปี นักเขียนคอลัมนิสต์ซุบซิบคนนั้นได้ยกย่องคุณมอนโรให้เป็นสาวฮอตแห่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ไปโดยปริยาย ถึงแม้ว่าในช่วงไทม์ไลน์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นี้ มาริลีน มอนโรจะได้รับชื่อเสียงมากมายมหาศาล และได้รับความนิยมในหมู่สาธารณชนอย่างมากก็ตาม แต่ในด้านการทำงาน เธอได้รับการกล่าวขานว่าเป็นคนที่ทำงานด้วยยากมากๆ ซึ่งมันยิ่งแย่ลงเมื่ออาชีพการงานของเธอนั้นก้าวหน้าขึ้น เธอมาสายหรือไม่มาเลยบ่อยครั้ง จำบทไม่ได้และต้องถ่ายใหม่หลายๆครั้งจนกว่าจะพอใจกับผลงาน และไอ้การที่เธอต้องพึ่งพาโค้ชการแสดงอยู่ตลอดเวลา ก็ทำให้ผู้กำกับรู้สึกหงุดหงิดไม่น้อยเช่นกัน ปัญหาหลักๆของมาริลีนเกิดจากการคลั่งความสมบูรณ์แบบมากเกินไป ความนับถือตนเองต่ำ และความตื่นกลัวเวที และด้วยความที่ช่วงนั้นเธอกำลังฮอตประหลอดแตก ทำให้ต้องย้อมผมสีบลอนด์แพลตินัมเป็นเวลานาน ส่งผลให้ผมเสียอย่างมาก มิหนำซ้ำเพื่อความสวยงามราวกับตุ๊กตากระเบื้องเคลือบอยู่ตลอดเวลา มันจึงมีการใช้ไฟฟ้าจี้รากผมของเธอให้ยกสูงขึ้น บวกกับการที่เธอมักจะมีปัญหากับโจ ดิมักจิโอ แฟนหนุ่มนักเบสบอลที่ชอบทำร้ายร่างกาย นั่นจึงกลายมาเป็นต้นตอความเครียดและปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้า เพื่อบรรเทาความวิตกกังวลและอาการนอนไม่หลับเรื้อรังของตัวเธอเอง มาริลีนได้เริ่มใช้สารบาร์บิทูเรต แอมเฟตามีน และแอลกอฮอล์ ซึ่งมันส่งผลให้ปัญหาของเธอแย่ลง แย่ลงมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าเธอจะไม่ได้ติดยาอย่างรุนแรงก็ตาม แต่สารเสพติดดังกล่าวก็ส่งผลต่อร่างกายของเธอโดยตรง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงสุขภาพกายและสุขภาพใจอ่อนแอ พฤติกรรมบางอย่างของคุณมอนโร โดยเฉพาะในช่วงหลัง นั้นเป็นไปเพื่อตอบสนองต่อการดูถูกเหยียดหยาม และการเลือกปฏิบัติทางเพศของนักแสดงชายและผู้กำกับร่วมของเธอด้วย มีรายงานกล่าวว่าเธอนั้นมักจะถูกกลั่นแกล้งโดยผู้กำกับหลายต่อหลายคน
โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปสู่บทต่อไปนะคะ แอดขออนุญาตแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับพฤติกรรมแย่ๆของคุณมาริลีน มอนโรที่แสดงออกมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ซึ่งจะบอกว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี้ยมันจะดำเนินไปเรื่อยๆ จนบั้นปลายชีวิตของคุณมาริลีนเลยทีเดียวนะคะเอิ่มอย่างที่เราได้รู้กันไปนะคะว่าไอพฤติกรรมการมาสายเอ่ยจำบทไม่ได้บ้างเอ่ยหรือว่าในเรื่องของการให้ถ่ายซ้ำๆหลายๆรอบของเธอเอ่ยเนี่ย คือมันมีมันมีต้นตอนะ คือมันเกิดจากการที่เธอพยายามต่อต้านกับคนที่กลั่นแกล้งเธอ และต่อต้านการกดขี่ในกองถ่ายนะคะ ซึ่งในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่ชายเป็นใหญ่นะคะ ระบอบชายเป็นใหญ่มากๆ ระบอบปิตาธิปไตยมากๆ และผู้หญิงเนี่ยมักจะถูกกำหนดให้เป็นแค่สัญลักษณ์ทางเพศ หรือว่าเป็นแค่แบบเหมือนอีตัวอีหยำฉาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือผู้หญิงคือถูกกดจริงๆนะ เป็นแค่แบบถ้าไม่ใช่อีตัวก็เป็นแค่แม่บ้านอะไรประเภทนี้นะคะ ซึ่ง ในยุคนั้นเนี่ยคุณมาริลีนนะคะเขาก็เริ่มต้นด้วยการที่เขาเป็นผู้หญิงเซ็กซี่ ผู้หญิงที่ขายเรือนร่าง ผู้หญิงที่แบบมีความเย้ายวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้น ได้มีโอกาสทำงานกับผู้กำกับที่มีชื่อเสียงมากขึ้น นักแสดงที่มีชื่อเสียงมากขึ้นเนี่ย ก็เลยมีความเป็นไปได้สูงว่าเออเธออาจจะโดนคนพวกนั้นนะคะเหยียดหรือกดขี่ให้ต่ำลงนะคะ พอมันเจอสถานการณ์แบบเนี้ย พฤติกรรมแย่ๆที่เธอแสดงออกมาเนี่ยมันเกิดจากการที่สมัยเด็กๆอะค่ะ เธอเองก็เคยกลายเป็นเหยื่อ ของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ และการกดขี่เช่นกัน พอเธอโตแล้วดันมาเจอกับสถานการณ์แบบเนี้ย ที่แบบเฮ้ยพยายามจะกดขี่พยายามจะทำให้เธอกลายเป็นเหยื่อเนี่ย มันก็เลยเกิดกลไกการป้องกันตัวของตัวเองขึ้นมาแอดขอนิยามสั้นๆเลยว่าเนี่ยคือกลไกการป้องกันตัว ฉันจะทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวเองไม่กลายเป็นเหยื่อของพวกแกอีกต่อไป พวกแกเอาฉันไม่ลงหรอก พวกแกไม่สามารถจะต้านทานฉันได้หรอก ฉันจะแสดงให้เห็นว่าฉันน่ะมีพิษสงมากแค่ไหนนะคะ ดังนั้นเนี่ยพฤติกรรมพวกนี้เหล่านี้มันก็เหมือนกับกลไกการป้องกันตัวคือถ้าเปรียบกับคุณมาริลีนเป็นสัตว์สักสักอย่างเนี่ย แอดคิดว่าเธอน่าจะเหมือนกับเม่นที่ตอนแรกอะเธอก็คือแบบเม่นขนมันจะลู่ใช่ไหมพอมันเกิดสถานการณ์หรือว่าสิ่งเร้าที่ทำให้ตัวเองรู้สึกอันตรายมันก็พองขนขึ้นมาทิ่มแทงคนอื่นทิ่มแทงศัตรูที่เข้ามาทำร้ายมันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงสรุปได้ง่ายๆว่าพฤติกรรมตรงเนี้ยมีเหตุและผลจึงเกิดขึ้นมาใน ภาพรวมที่เราได้ฟังกันไปเมื่อสักครู่และอย่างที่แอดแอบสปอยก็คือว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยจะอยู่ไปจนถึงบั้นปลายชีวิตของคุณมาริลีนเลยทีเดียว นะคะก็อย่างที่บอกไปไม่แปลกเธอเป็นผู้หญิงที่มีชื่อเสียงโด่งดังและสวยและมีเสน่ห์และเซ็กซี่ที่ต้องทำงานในสังคมชายเป็นใหญ่ที่มองผู้หญิงเป็นแค่กระโถนมันจึงไม่แปลกที่มักจะมีข่าวเมาส์ซุบซิบว่าเธอค่ะทำงานด้วยยาก นะคะเพราะข่าวดังกล่าวก็มักจะถูกปล่อยโดยพวกผู้ชายเช่นกันนะคะแอดไม่ได้เหยียดผู้ชายหรือไม่ได้เข้าข้างผู้หญิงเป็นพิเศษแต่อันเนี้ยคือเล่าในมุมของความคิดเห็นส่วนตัวนะคะและแฟกต์ใน ยุคนั้นด้วยโอเคถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วก็ไปต่อกันที่บทต่อไปกันได้เลยค่ะ
ยุคทองของผู้หญิงที่ชื่อ มาริลีน มอนโร เข้าสู่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม มาริลีน มอนโร ได้มีโอกาสแสดงนำในภาพยนตร์ สาม เรื่อง ในขณะที่เธออายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี และกลายมาเป็นสัญลักษณ์ทางเพศแห่งวงการอย่างเต็มตัว ทั้งยังเป็นนักแสดงที่มีรายได้สูงที่สุดคนหนึ่งแห่งฮอลลีวูด ภาพยนตร์เรื่องแรกของปี คือภาพยนตร์เรื่อง ไนแองการา ซึ่งเธอนั้นได้รับบทเป็นผู้หญิงเจ้าเสน่ห์ที่วางแผนจะฆ่าสามีของเธอ ซึ่งรับบทโดยโจเซฟ คอตเทน ในเวลานั้น คุณมอนโรและช่างแต่งหน้าที่ชื่อว่าอลัน ไวตี้ สไนเดอร์ ได้พัฒนาลุคการแต่งหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอเองขึ้นมา โดยมีลักษณะคิ้วโค้งเข้ม ผิวขาวซีด ริมฝีปากแดงแวววาว และแต่งแต้มไฟมหาเสน่ห์ลงบนผิวหน้าของดาราสาว ซึ่งกลายมาเป็น iconic look ตลอดกาล ไนแองการาเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาทางเพศอย่างเปิดเผยที่สุดในอาชีพการงานของมาริลีน ในบางฉาก ร่างกายของเธอถูกคลุมด้วยผ้าปูเตียงหรือผ้าขนหนูเพียงเท่านั้น ซึ่งถือว่าน่าตกใจอย่างมากสำหรับผู้ชมในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ฉากที่โด่งดังที่สุดของภาพยนตร์เรื่องไนแองการาคือฉากยาว สามสิบ วินาทีที่ถ่ายให้เห็นแค่ด้านหลังของมาริลีน ซึ่งเราจะได้เห็นเธอนั้นเดินยักย้ายส่ายสะโพก และมันได้ถูกใช้เป็นตัวโปรโมทหลักในการทำการตลาดของภาพยนตร์ เมื่อไนแองการาออกฉายในเดือนมกราคม ทางสโมสรสตรีได้พากันออกมาประท้วงอย่างรุนแรงว่าหนังเรื่องนี้นั้นผิดศีลธรรม แต่ก็ได้รับความนิยมจากผู้ชมทั่วไปอย่างล้นหลาม ในขณะที่นิตยสารวาไรตี้ได้กล่าวว่าหนังเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องซ้ำซากและน่าขนลุก ส่วนสื่อใหญ่อย่าง New York Times ได้แสดงความคิดเห็นว่าน้ำตกและนางสาวมอนโรเป็นอะไรที่น่าดูเป็นบ้า แม้ว่าตอนนี้มอนโรอาจจะไม่ใช่นักแสดงที่สมบูรณ์แบบ แต่เธอก็สามารถยั่วยวนได้แม้กระทั่งตอนที่เธอเดิน จะบอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นข้อความออกแนวประชดประชันนะคะซะมากกว่าที่จะเป็นคำชื่นชม มาริลีนยังคงดึงดูดความสนใจสื่อและประชาชีชาวอเมริกัน ด้วยการสวมชุดที่เปิดเผยร่างกายอันเย้ายวนในงาน Photoplay Awards ที่จัดขึ้นในเดือนมกราคม หล่อนได้ปรากฏกายในชุดเดรสผ้าลาเมสีทองรัดรูปช่วงเอวลายซันเบิร์สถือเป็นการตบหน้าพวกสโมสรสตรีด้วยลุคเย้ายวนสุดฤทธิ์ ซึ่งงานนี้นั้นเธอได้รับรางวัลดาวรุ่งพุ่งแรง เรื่องที่สองคือภาพยนตร์เรื่อง Gentleman Prefer Blonde ที่เธอได้มีโอกาสร่วมแสดงกับเจน รัสเซล ในฐานะเพื่อนสาวสุดสวยสองคนที่พยายามหาผู้ชายรวยๆ มาแต่งงานด้วย ซึ่งเรื่องนี้นี่แหละที่ได้มีฉาก iconic scene ถือกำเนิดขึ้น นั่นก็คือการแสดงมิวสิคัลของเพลง Diamond Are a Girl Best Friend
The French are glad to die for love.
ซึ่งมาริลีนเธอมาในลุคเดรสสีชมพูสด ประโคมด้วยเครื่องเพชรหรูหรา เรียกได้ว่าสวยอมตะตลอดกาลไม่มีใครล้มล้างอำนาจความงามนี้ได้เลย ทั้งยังกลายมาเป็นลุคที่ใครหลายๆคนในยุคหลังเลือกใช้เพื่อระลึกถึงตัวเธอ ไม่ว่าจะเป็นมาดอนน่าที่ใช้ลุคนี้ใน เอ็ม วี เพลง Material Girl
Some boys kiss me, some boys hug me. I think they're okay.
ไคลี่ เจนเนอร์ ในเทศกาลฮาโลวีน หรือแม้แต่ มาร์โก ร็อบบี้ ในบทบาทของ ฮาร์ลีย์ ควิน จากเรื่อง Birds of Prey ก็เคยใช้ลุคนี้มาแล้ว
A kiss on the hand may be quite continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss may be grand.
แม้ว่าภาพยนตร์ Gentlemen Prefer Blonde จะมีบทวิจารณ์ที่หลากหลาย แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จใน Box Office สูงสุดในอาชีพการงานของมอนโรในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ต่อมาเธอได้มีโอกาสร่วมแสดงกับเกอร์เบิลและลอเรน บาร์โคลในภาพยนตร์เรื่องที่สามของปีกับเรื่อง How to Marry a Millionaire ซึ่งออกฉายในเดือนพฤศจิกายน โดยภาพยนตร์ได้นำเสนอมาริลีน มอนโรในบทบาทของนางแบบไร้เดียงสาที่ร่วมมือกับเพื่อนสาวเพื่อหาสามีที่ร่ำรวย ซึ่งจะบอกว่าไอ้หนังเรื่องนี้นะคะ ได้ทำซ้ำสูตรสำเร็จของเรื่อง Gentleman Prefer Blondes เนื่องจากว่าในช่วงนั้นนะคะ Gentleman Prefer Blondes เนี่ยเป็นหนังที่โด่งดังเอามากๆเลยนะคะทำให้เกิดกระแส นิยมในตัวของคุณมาริลีน มอนโรมากขึ้น พอสตูดิโอเห็นว่าไอ้บทบาทที่เป็นสาวน้อยไร้เดียงสาพยายามจับผู้ชายรวยมาทำสามีเนี่ยมันขายออกมันขายได้ก็เลยโยนบทบาทแบบนี้ซ้ำๆนะคะให้กับเธออีกรอบหนึ่ง ซึ่งจะบอกว่ามันก็เป็นการตลาดที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก เพราะว่าการที่เธอได้รับบทบาทนี้สองครั้ง มันก็ค่อนข้างที่จะเป็น Talk of the Town แล้วก็ดังเปรี้ยงปร้างอย่างที่สตูได้คาดหวังไว้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นบทบาทที่มาริลินหรือ พวกเราที่เป็นแฟนคลับอาจจะมองว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเป็นบทบาทที่เรียกได้ว่าอ๋อมน่ากระอักกระอ่วนแล้วก็อึดอัดใจแต่มันก็ทำเงินได้ดี เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องเล่นบทผู้หญิงหาสามีรวยถึงสองเรื่องด้วยกันนั่นเองค่ะ และตรงนี้แหละมันก็เลยกลายเป็นภาพจำของตัวเธอว่าเธอมักจะแบบมีซัมติงกับผู้ชายที่ร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวของภาพยนตร์สองเรื่องนี้มันได้สร้างแบบบทบาทได้สร้างภาพจำของมาริลีนไปแล้ว มันก็เลยอาจจะมีเรื่องของแบบขาเมาขาซุบซิบว่าเออเธอแบบไปกินตับกับคนที่รวยๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นก็คือข่าวลือแพร่สะพัดอย่างมาก เพราะว่าอีสองเรื่องนี้แหละนะคะทำเรื่องทำชีจริงๆ การทำงานของเธอในกองเรื่องนี้นั้นแตกต่างจากกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ เพราะว่าคุณมอนโรเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดี โดยเฉพาะกับเกรเบิลซึ่งมีรายงานข่าวที่พบว่ามอนโรนั้นเป็นคนที่น่ารักกับเขามากๆ และมักจะออกไปเที่ยวด้วยกันอยู่เสมอ มาริลีน มอนโรได้ถูกจัดให้อยู่ในรายชื่อ Top สิบ Money Making Star Poll ประจำปี ทั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม และปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นอกจากนี้เธอก็ยังได้กลายเป็นทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสตูดิโอ Fox เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของผู้หญิงที่ชื่อมาริลีน มอนโรจริงๆนะคะ แต่เวรซ้ำกรรมซัดผีซ้ำดำพลอย เจ้ากรรมนายเวรยังคงติดตามไม่เลิก เมื่อตำแหน่งของคุณมอนโรในฐานะสัญลักษณ์ทางเพศ ได้รับการย้ำเตือนและตอกย้ำไปถึงกระดูกดำในช่วงเดือนธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อนๆจำผู้ชายที่ชื่อว่า ฮิวจ์ เฮฟเนอร์ ได้ไหมคะ ใช่ค่ะ เจ้าพ่อแห่งวงการเพลย์บอยคนนี้นี่แหละ ที่ทำเรื่องให้ไม่เป็นเรื่อง จะบอกว่าขอเกริ่นก่อนเลยว่าในฮิวจ์ เฮฟเนอร์เนี่ยเป็นคนที่หลงไหลในตัวคุณมาริลีน มอนโรมากๆ แล้วก็สองคนนี้เคยร่วมงานกันในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อย แอดก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเท่าไหร่แหละ เพราะว่าแอดก็ทำข้อมูลล่วงมาถึงตอนนี้นะคะ แต่จะบอกว่าก็ได้ร่วมงานในช่วงที่คุณมาริลีนนะคะ เพิ่งจะเข้าวงการใหม่ๆ แล้วก็มีถ่ายนูดถ่ายโป๊ถ่ายเปลือยอะไรแบบนี้ค่ะกันบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะมีในเรื่องของสำเนาภาพหรือว่าภาพที่ไม่เหมาะสมที่เขาเก็บสะสมเอาไว้ ก็อย่างที่บอกไปว่าฮิวจ์ เฮฟเนอร์หลงไหลในตัวของคุณมาริลีน มอนโรเป็นพิเศษ แล้วพอในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม อะค่ะ ชื่อเสียงของเธออะมันโด่งดังเปรี้ยงป้างซะขนาดนั้น มีหรือที่เจ้าพ่อแห่งวงการนูดภาพโป๊และเป็นเจ้าพ่อแห่งการเรียกกระแสฮือฮาอย่างเขาจะไม่ทำอะไรสักอย่างเพื่อเรียกกระแสให้กับนิตยสารของตัวเอง ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ย มันก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นค่ะ นั่นก็คือ ฮิวจ์ เฮฟเนอร์ ได้ตีพิมพ์ภาพเซ็กซี่ของคุณมาริลีน มอนโร ในหน้าปกและภาพกลางในนิตยสารเล่มนั้นในช่วงเดือนธันวาคม หน้าปกมันเป็นรูปของคุณมาริลีนที่ ได้ อยู่ในขบวนพาเหรดการประกวดนางงามอเมริกาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ส่วนภาพกลางมันแรงมากค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าภาพกลางเนี่ยเป็นภาพถ่ายเปลือยของเธอที่ถ่ายไว้ในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า และเขาไม่ได้ขออนุญาตคุณมาริลีน มอนโรก่อนด้วยซ้ำ ก็คือตีพิมพ์ไปอย่างนั้นเลย ไม่ได้รับการ consent จากเธอแม้แต่นิดเดียว มองว่าเธอเป็นวัตถุทางเพศโดยสมบูรณ์ และมันทำให้คุณมาริลีนเนี่ยโกรธมากๆถึงขั้นไม่เผาผีเพลย์บอย แล้วแอดเนี่ยอยากจะให้ทุกคนนะคะจำชื่อของนายฮิวจ์เฮฟเนอร์คนนี้เอาไว้ให้ดี เพราะว่าพฤติกรรมอันน่ารังเกียจและแสนทุเรศของเขาอ่ะมันไม่ได้มีแค่พฤติกรรมนี้พฤติกรรมเดียว แต่มันจะล่วงเลยไปจนถึงตอนที่คุณมาริลีนเสียชีวิตไปแล้ว ไอ้หมอเนี่ยมันก็ยังมีแบบความอุบาทอุบาทที่ยังแบบประพฤติหรือว่ากระทำต่อคุณมาริลีนอยู่เรื่อยๆนะคะก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยน่านับถือสักเท่าไหร่ ถ้าหากว่าเป็นยุคสมัยนี้นะคะ ก็คือติดเทรนด์แท็ก Twitter อันดับหนึ่งไปแล้ว แล้วไม่ใช่ติดในทางที่ดีด้วยนะคะ ติดเพราะว่าโดนด่าค่ะ จำชื่อไว้ให้ดีนะคะ Hugh Hefner เดี๋ยวแอดเนี่ยจะมาเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับตัวเขาที่มีแบบพฤติกรรมหรือว่าที่มีวีรกรรมอันแสนชั่วช้าให้เราได้ฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ